สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่านิพิฏฐ์สอนมวยก้าวไกลยกคดียุบพรรคมาเทียบกรณีประชาธิปัตย์ไม่ได้ คนละประเด็นกัน เนื้อหาใจความครับ ไทยโพสต์หยิบยกเอาการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ ขึ้นมาเป็นเนื้อหาในข่าวชิ้นนี้ โดยอ้างบอกว่าอย่างนี้ครับ นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ นิพิฏฐ์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับโดยให้หัวข้อว่ากรณีการยื่นคำร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลกับพรรคประชาธิปัตย์ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับนิพิฏฐ์บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาแถลงหลายครั้งเหลือเกินนะครับในทำนองว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องที่อัยการสูงสุดยื่นคำร้องให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์ ตามคำวินิจฉัยที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าการยื่นให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นการยื่นที่ผิดขั้นตอน คือในการยื่นให้ยุบพรรคก้าวไกล เขาก็อ้าง ว่าเป็นกรณีเดียวกัน คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องโดยไม่เปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลเนี่ยได้ทราบข้อเท็จจริงแล้วก็แสดงพยานหลักฐานในชั้นกกต.ศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องยกคำร้องเหมือนกันไม่เช่นนั้นจะเป็นการเลือกปฏิบัติหรือว่าสองมาตรฐาน เอาอย่างนี้นะครับผมขอชี้แจงอย่างนี้ครับ ผมเคยสังกัดอยู่พรรคประชาธิปัตย์ และผมเนี่ยก็เป็นทนายความซึ่งอยู่ในคณะทนายความที่ว่าความในคดีนั้นนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ละ และผมก็ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองอะไรทั้งสิ้น แต่เห็นสมควรที่จะต้องชี้แจงครับเพื่อไม่ให้พรรคประชาธิปัตย์ที่ผมเคยสังกัดอยู่เนี่ย ได้รับความเสียหายหรือว่าถูกระแวงสงสัยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมีการใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าโดยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งบัญญัติเอาไว้นะครับว่าการยื่นคำร้องให้ยุบพรรคการเมืองเนี่ยต้องเริ่มจากนายทะเบียนพรรคการเมือง เสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีความเห็นว่าควรจะยุบจึงเสนอเรื่องต่อให้กับอัยการสูงสุดให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติพรรคการเมืองในมาตรา เก้าสิบห้า ทีนี้กรณีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนายทะเบียนยังไม่ได้ทำความเห็นว่าควรจะยุบนะครับ แต่นายทะเบียนเนี่ยกลับเสนอให้กกต.พิจารณาดังนั้นมันจึงเป็นการผิดขั้นตอนยังไงล่ะครับ เปรียบเหมือนกับพนักงานสอบสวนยังไม่มีคำสั่งฟ้องแต่ส่งสำนวนไปให้อัยการ ถึงได้เรียกว่าเป็นการผิดขั้นตอนอัยการจะฟ้องร้องคดีนั้นไม่ได้ ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับคดีของพรรคประชาธิปัตย์นี่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับเราสู้ทั้งประเด็นข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริง ซึ่งเมื่อศาลเห็นว่าผิดขั้นตอนตามกฎหมายจึงต้องยกคำร้องไป ส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันคนละประเด็นกับของพรรคประชาธิปัตย์ครับ แต่เอาละผมก็จะไม่ขอกล่าวนะครับเพราะว่าเรื่องอยู่ระหว่างการวินิจฉัยของศาล ผมเพียงแต่อยากจะบอกกับพรรคก้าวไกลว่าที่ท่านกล่าวมานั้นเนี่ย มีเพียงวาทกรรมหรูๆไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้มีหลักอะไรเลยความจริงแล้วพรรคก้าวไกลก็มีนักกฎหมายเก่งๆเยอะไม่ใช่หรอครับ แต่ในเมื่อเต็มไปด้วยอคติ มันถึงได้มืดบอดยังไงล่ะครับไม่ประเทืองปัญญายังไงล่ะครับระวังนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดครับมันน่าเสียดายอะครับ